สวัสดีครับ วันนี้เรา ngv-development นะครับก็มานำเสนอเรื่องราวของเชื้อเพลิงร่วมนะครับ เชื้อเพลิงร่วมมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ผู้บริโภคที่ได้ชัดเจนก็คือว่าเราไม่ต้องแปลงเครื่องยนต์นะครับ สามารถที่นำเครื่องยนต์เดิมๆมาเนี่ยสามารถติดตั้ง ngv เป็นเชื้อเพลิงแทนได้ทันทีนะครับ และก็ในเชื้อเพลิงร่วมนี้เองนะครับ ก็สามารถที่จะใช้อัตราส่วนนะครับใน หนึ่งร้อยสิบ กิโลนะครับสำหรับรถ กลุ่ม Pick Up นะครับ กลุ่ม Fortuner เอส ยู วี ทั้งหลายนะครับ ที่เป็น Common Rail นะครับ ก็สามารถที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลนี้นะครับ ก็สามารถกินดีเซลได้เพียง หนึ่ง ลิตรนะครับ แล้วก็กิน ngv อยู่ที่ สิบ กิโลกรัมนะครับ สามารถวิ่งได้ หนึ่งร้อยสิบ กิโลนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างสูงมากเลยนะครับ เราลองคิดดูนะครับ ถ้าเป็นรถดีเซลนะครับ ใน หนึ่งร้อยสิบ กิโล ต้องใช้ดีเซลถึง สิบเอ็ด ลิตรนะ สิบเอ็ด ลิตรนะครับ หลังจากติดตั้งระบบเชื้อเพลิงร่วมในระบบ ngv TFC แล้วนะครับ ก็จะใช้ดีเซลเพียงหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ ngv สิบ กิโลกรัมนะครับ อ่า อันนี้เราวงเล็บนะครับว่าต้องเป็นเส้นทางรถที่ไม่ติดเท่านั้นนะครับ ถ้ารถติดก็จะต้องแปรผันไปตามสภาพการจราจรนะครับ และก็ได้นำรถสาธิตมานะครับ เป็นรถ Fortuner นะครับ คันนี้ก็ติดระบบใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งสามารถทำให้เห็นได้เลยนะครับว่าวิ่งใน หนึ่งร้อยสิบ กิโลสามารถกินดีเซล หนึ่ง ลิตร และ ngv สิบ กิโลกรัมจริงหรือไม่นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมสนใจนะครับ สามารถที่ไปทดสอบได้ ไม่ว่าจะเป็นรถ อีซูซูก็ดีนะครับ Mazda ก็ดีนะครับ มิตซูบิชิก็ดีนะครับ เรามีทุกรุ่นให้ท่านทดสอบได้เลยนะครับ ก็โปรโมชั่นสำหรับงานนี้นะครับ ของเราก็จะมีการจัด ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ
นี่เลยครับ กับค่ายรถ Isuzu ซึ่งเป็นอีกหนึ่งบูธภายในงาน BOI Fair สองพันสิบเอ็ด ที่จัดขึ้นบริเวณเมืองทองธานี ต้องขอบอกว่าเป็นอีกหนึ่งค่ายรถที่ร่วมพัฒนาวงการยานยนต์ในบ้านเรา โดยเฉพาะช่วงนี้กระแสรถปิกอัพนั้นมาแรงจริงๆครับ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ หากคุณผู้ชมว่าง ก็หาเวลาไปเดินเยี่ยมชมเทคโนโลยีต่างๆ ในทุกแวดวงได้เลยนะครับ